ได้บัดนี้ขอเฮ็ดพิธีขอสะก่อนนะครับเด้อ
งามงามงามนั่งลงไปงามงาม
อ้าววันนี้นะถามสะก่อนเด้อ
ครับผม
หมู่เจ้านี้ มาแต่ทั้งเลยเจอประสงค์แนวเลยจึงดึงโดนมาผี หรือจะมีแนวคองในใจให้เว้าเบิ่งดูสูตั้งบ้านถ้าจ่าเว้าก้าวถามเบิ่งดูหมู่เจ้ามาเห็นแนวเลย
โอ้ยคอยเป็นคนทางไก่ไทยทางอื่นเวลา ไปเห็นผู้สาวก้ามทั้งอำเภอเขาวงนี่ค่ะที่มาโขก เป็นนั่งลูกนั่งมีน้ำตะโคดลูกตาตรงหน้าผ้าขาวนี่แล้วสั่ง
เออนอกขันเจ้าว่าแนวนั้น เจ้าน่ะเป็นไทยตั้งนาพาตั้งดาวเขาตั้งแดน เพิ่นว่าลูกชายเจ้านั่นมาทั้งผีมาเห็นสาวผู้ดีสับเพิง
ครับ
จึงยังมาเฮ็ดมาขอเมื่อเป็นเพื่อนางห่างใกล้เมื่อเป็นเสือนอกแก้ว แนวคูน คอยละจะถามมูเจ้าสะกอน คันเจ้าเรามาขอนะคอยจะถามสะกอนเจ้าเบิ่งคักนะบ่ลูกหลานคอย ลูกคอยน่ะ เยื่อย้อนกินข้าว เท่านอนเกิดหึงมันมีหูจักกันหรือ ตั้มสิ้นก็ไม่ถึงว่าตั้มผ้าก็ไม่ถึงพื้นคอยแต่จะบอกหมู่เจ้าสะกอนมันมีจบมีดีละบ่
สุดแล้วฮะ คอยกันไม่ได้ตีได้ฮี หักแพงแข่งกันแล้วก็ดีวันนี้ครับ เออเลยมักจังมาใจประสงค์กับพ่อได้วันนี้เราขอนำเข้าคนแก่วันนี้ละ เออ ขออย่ามาขอทำเขาปูลูกแนวน้ำผมเลย เออแล้วครับ ลูกหลานกันเออเลยมาหักแพงดีแล้วมีได้ตีได้ฮีอย่างนั้นเมื่อสอนเอา
หมู่เจ้าว่าคันมีจบมีงามมีจบมีดีก็เราเมื่อบอกเมื่อสอนเอา คันหมู่เจ้าเว้าแนวนั้นหมู่เจ้าเว้าแนวนี้แต่ว่ามันเป็นแนวนี้เด้อประเภทนี้บ้านหมู่คอยนะ คันมิได้แนวมาอ้าป้องใส่ไข่ป้องกว้างนะลุ่มตาผ้าเข้านะเพิ่นเว้ามีเป็น เพิ่นว่าทางคันได้แนวมาอ้าป้องใส่ไข่ป้องกว้างทางโลงนะคือทางไงสางคันเด่นทางกว้างนะคือทางเท้าทางหน้า ค่อยเลยจะเฮิรนหมู่เจ้าน่ะได้เอากุญไอ้โบราณเพิ่นเว้าเอากุญแจเล็กมาซ่องกุญแจทองเพื่อเอามาเปิด คันว่าหมู่เจ้าได้แนว ที่เดินทางมาจากปืนแต่ไก่นั้น
เออ
คันหมู่เจ้าว่าหมู่เจ้าเบิ่งแล้วซื้อเพิ่นนั้นซื้อว่านางคำศรี สาวผู้ดีซับเพิ่งอยู่บ้านคูเก่ากว่านี้ละ คันหมู่เจ้ามิติมิฮีล่ะคอยละลักเอาบ้านนี้ขัน
มึงคอยได้ตีได้ฮี
คันมิติมิ
บอกพี่น้องสอนไม่ได้กับมึงคอยยังน้ำมันสอนนะ
มาเพิ่นดูอีลาเอ้ยเพิ่นมาขอเจ้าน่ะได้บาทนี้นั่น เอามาเฮอเพิ่นเบิ่งมึงดู มันเป็นมาเฮอเพิ่นเบิ่งแต่ก่อนเพิ่นมาจากเมืองบกเมืองวังเพิ่นได้เมืองผู้สักกะสาญาสักกะสีเพิ่นว่าเบิ่งแล้วบอกว่านี่ข้างอยู่บ่
โอ้ยครับ
เบิ่ง
ครับ ก็เริ่มมักนะ นอนกับเวลาพักก็มีตื่นแล้วชื่อถึงนายมองอยู่ก็ได้มาหอดเท้าหอดแก่ดีแล้ววัน
อ้าวคันว่าแนวนั้นก็ได้เดียวที่ดอกเพิ่นว่าวันนี้ล่ะอันเว้าชื่อต้องห้องเดียวแล้ว ต้องใส่พริกนิกใส่ปูเพิ่นว่าหลันปุ้งเลยแสดงว่าได้ตกลงปลงใจบ้านนี้เลยไง สินสอดขาดองท่องมันนั่น คอยละสีทางเบาะทางเฮามือเจ้าเว้าน้ำลูกน้ำหลานเด้อมือเจ้าเว้าแนวเนื้อเลยลาตกลงปลงใจนั้น
แล้วก็เฮือกไข่ก็ว่าขยะก็หมอเลย เฮือกกุจีเล็ก เฮือกไข่กุจีทองก็เฮือกอ้าเพิ่นว่า
เอาเปิดขาก็เลยเห็นมือไปเปิดเกลือก็เห็นมากได้บ้านนี้เอาบ้านนี้ค่อยจะได้อองหับรับเอาเด้อพี่น้องเอาบ้านนี้ ตกลงปลงใจเลยได้บ้านนี้
เราคนนี้เนี่ยกินผู้เด็กกับห้าข้าผู้เด็กกับนี้
เอานั้นมาเลยเด้อ อัน กระยางเฮานะฮับให้ไทยหน้านะถือมาพร้อม ฮับให้ไทยหน้านะพูดที่แรกเทศที่ตับนั่นตับของพระมะผู้แก้วแก้วดองสองสันเอามานำเด้อ
อ้าวสามข้าแล้วบายนี้กัน
ได้มาอยู่นำกันอยู่หลายวันก็ตกแต่งหา แก้มเป็นแสงนางแม่นพระยาเทนจับว่า ทงนอลาลงมาสองควันตามาพวกสองน้อยน้อยแปง ไปได้แย่งงามหยดดอยเป็นน้อน้อยลูกกะบนว่า มาเด้อขวัญเด้อ พี่น้องขันมาฮอดแล้วมาพูดเห็นแล้วรู้ล่ะครับ